กระเป๋าสตางค์สั่งรวยสุพิชยา รุ่นคลาสสิก หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท จากปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นพรีเมียม สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท พิเศษเพียงบูชารุ่นพรีเมียม สอง ใบ แถมฟรีรุ่นคลาสสิก หนึ่ง ใบทันที
หลายหลายท่านมีปัญหาเรื่องการเงินการทอง หลายหลายท่านหาเงินไม่เก่ง หลายหลายท่านหาเงินได้แต่ก็เก็บเงินไม่อยู่บางคนทำธุรกิจเจ๊งไปเจ๊งมาปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วยกระเป๋าสตางค์ทรงยาวสุพิชยาที่ราคานะวันนี้ถ้าอยากเปลี่ยนฐานะทางการเงินวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วได้ผล ให้เปลี่ยนเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวสุพิชยาช่วยเป็นแบบนี้นะให้เปลี่ยนเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวทำไมอาจารย์ถึงพูดเช่นนั้น ทำไมถึงพูดเช่นนั้นในความเชื่อของชาวญี่ปุ่นแล้วชาวจีนบอกว่าถ้าวันนี้อยากเปลี่ยนฐานะทางการเงินเน้นอีกทีให้เปลี่ยนเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวนะเป็นแบบนี้นะการเงินการทองจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้นใครที่ใส่ใจในเรื่องของการเงินการทอง ใครที่ใส่ใจเรื่องของทรัพย์สมบัติหาที่อยู่ดีๆให้เขาสักที่หนึ่งนะหรือว่าสองที่ก็ได้ ให้เป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวดีที่สุดที่ราคาแล้วอาจารย์ทำพิธีปลุกเสกด้วยเกจิระดับชั้นครูนะแล้วช่างที่ทำเนี่ยเขาเรียกว่าชั้นสูงเลยช่างชั้นสูงระดับประเทศแล้วเป็นงาน handmade อยู่ยาวเหยียดใช้กันเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว กระเป๋าสตางค์ทรงยาวสุพิชยาไม่มีขายในอินเทอร์เน็ตที่ราคาไม่มีขายออนไลน์นะต้องสั่งตรงทางอาจารย์เทพอย่างเดียวแล้วเป็นงาน handmade ถ้าวันนี้อยากรับอยากรวยอยากให้เพื่อนฝูงหรือว่าพี่น้องเราหาเงินเก่งใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวนี่นะวันนี้อาจารย์คว้าตัวพรีเมียมขึ้นมาสองใบให้ดูตัวนี้คือตัวพรีเมียม ตัวนี้คือพรีเมียมตัวนี้คืออะไรตัวนี้เป็นตัว original นะจากที่อาจารย์จะขยับเป็น หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย อาจารย์จะขยับยังเหมือนเดิมเพราะยังมีคนขอร้องว่าอาจารย์เทพอาจารย์เทพช่วงซ้อมรวยซ้อมรวยขอ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ได้นะแต่ช่วงนี้มีโปรโมชั่นของอาจารย์เทพ ถ้าบูชาสองใบนะรุ่นพรีเมียมแต่มีอยู่หลายสีเหมือนกันนะรุ่นพรีเมียมสองใบแถมฟรีไปเลยแถมฟรีไปเลย ตัว original หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทแต่ตัวพรีเมียมของอาจารย์ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย ทำไมต้องราคาขนาดนี้อาจารย์เทพอาจารย์หมายความว่ามันมีกฎเรื่องของกฎคูณสองร้อยอยู่นะเอาเป็นว่าวันนี้ การเงินการทองกระเป๋าสตางค์เนี่ยเขาเปรียบเสมือนอะไรเปรียบเสมือนโรงแรมระดับ super วี พี ถ้าวันนี้ลูกค้าหรือว่าแขกระดับ super วี พี เขามาแล้วนะเขารู้สึกประทับใจเขาจะกลับมาอีกไหมเขาจะกลับมาที่ราคานี่มันสวยมันสวยแล้วมันคงทนมันนานมันหอม มันหอมของมันดีนะแล้วแน่นปักบอกเลยว่าแน่นปักที่ราคาทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยนะวันนี้อาจารย์จะบอกแบบนี้ถ้าอยากประหยัด ให้ใช้ของแพงไปเลยอ่าแบบนี้นะแล้วถ้าคนรวยส่วนใหญ่ใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวแล้วยิ่งใช้ยิ่งรวยใช้แล้วได้ผลพวกเราก็ใช้แล้วได้ผลเช่นกันอะไรที่ใช้นานๆให้ใช้ของแพงไปเลยนะอย่าลืมอย่าไปคิดว่าเอ้ยของถูกก็ดีเหมือนกันไม่ไม่จริงนะของแพงดีกว่านะให้ลืมเหตุผลที่ว่าเฮ้ยของถูกดีเลือกไปเลยใช้ของแพงใช้ยาวๆใช้ยาวๆที่ราคา <coughs> เอาแบบนี้นะแล้ว อาจารย์บอกแบบนี้ดีกว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงที่อาจารย์เล่นดนตรีก่อนที่อาจารย์จะมาดูดวงหรือว่าอาจารย์จะทำกระเป๋าสตางค์ปลุกเสกขึ้นมาเนี่ยอาจารย์ได้เล่นดนตรีอยู่แถวสีลม นะอยู่แถวสีลมอยู่ประมาณสิบปีชื่อร้านโรดเฮาส์บาร์บีคิวแต่ชีวิตอาจารย์ได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ด้วยคุณพี่สองกลุ่ม การแข่งกีฬาสีนะก็คือคุณพี่สีเหลืองแล้วก็มีคุณพี่สีแดงที่อนุสาวรีย์ชัยแล้วก็มีที่ตึกวัว ราชประสงค์ใช่ไหมอาจารย์ต้องเปลี่ยนเส้นทางการเดินรถแทนที่จะไปลงอสาวรีย์ลงไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนตัวเองไปลงที่ พระรามเก้าอาจารย์ต้องไปลงรถไฟฟ้าใต้ดินที่พระรามเก้าแล้วผ่านร้านหนังสือ บี ทู เอส อาจารย์ก็ เข้าไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวของคุณคาเมดะจุนอิจิโร่เป็นความเชื่อของชาวญี่ปุ่นและชาวจีนอาจารย์อ่านอยู่ประมาณ สองสาม รอบ จนแบบไม่รู้จะทำยังไงว่าไอ้เหี้ยกูอยากรวยชิบหายเลยแต่มันไม่รวยเนี่ยอ้าวไหนๆแม่งมันบอกว่าง่ายใช่ไหมอาจารย์ตัดสินใจเงินเดือนที่ออกมาจากการเล่นดนตรี อาจารย์ใช้เงินแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวนะแล้วก็มีความเชื่อแบบนั้นถามว่าเชื่อไหมเชื่อหมดไหมยังไม่เชื่อหมดเพราะอะไรเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอ่ะกระเป๋าแค่เปลี่ยนกระเป๋าแล้วรวยจริงเหรอวะไอ้ขาไม่ได้อาจารย์ก็ใช้ไปอ่ะแล้วคอยสังเกตว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยคนญี่ปุ่นมันใช้จริงว่ะแล้วไอ้คนที่นั่งเนี่ย ทำไมบุคลิกมันดีเหลือเกินวะทำไมมันต้องโชว์กระเป๋าโชว์กระเป๋าวางไว้ตรงนี้วะอ๋อมันบ่งบอกระดับประธานระดับผู้บริหารใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวทั้งสิ้นอาจารย์พูดแบบนี้นะเป็นแบบนี้อาจารย์ก็ใช้ไปมันมีความมั่นใจเพราะว่าอะไรเราได้เห็นว่าเฮ้ยคนญี่ปุ่นใช้จริงว่ะเออแล้วไอ้คนที่นั่งเนี่ยไอ้เหี้ยหัวโต๊ะซะด้วยเอออาจารย์มีความเชื่อมากขึ้นเพราะอาจารย์เล่นอยู่แถวนั้นมีแต่คนต่างชาติติดกับถนนธนิยะมีแต่ชาวญี่ปุ่นถัดไปหน่อยเป็นพัดพงมีแต่ฝรั่งนะเพราะฉะนั้นอาจารย์เริ่มจากเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเริ่มเชื่อมากขึ้นจน อาจารย์บอกได้เลยหลังจากได้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวสามเดือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตอาจารย์เลยสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่มาขยับเห็นได้ชัดคือช่วงเดือนที่สิบเอ็ดเกือบปีหนึ่งอาจารย์หาเงินหาทองได้ หนึ่งเดือนเนี่ยหลักแสนภายในหนึ่งเดือนได้ครั้งแรกในชีวิตเลยไม่เคยจับเงินแสนเลยนะเล่นดนตรีเงินเดือนหลักหมื่นนะไม่มีทางที่จะได้หลักแสนอาจารย์ทำมาค้าขายด้วยผู้จัดการเจ้าของร้านใครก็แล้วแต่ที่รู้จักอาจารย์อาจารย์ขายแม่งหมดนะเสื้อผ้ากระป๋องกระเป๋ารองเท้าเอาไปขายหมดเล่นดนตรีงานนอกรับงานตามโรงแรมรับงานตามตามสถานที่ต่างๆนะเป็นนายหน้าเป็นทุกอย่างเอาหมดนะเล่นดนตรีด้วยเริ่มเป็นยูทูบเบอร์อาจารย์สามารถหาเงินได้ในช่วงนั้นแต่อาจารย์บอกอย่างหนึ่งว่า การได้กระเป๋าไปแล้วต้องทำมาหาแดกด้วยที่ราคาแต่จำไว้เลยนะว่าใครที่ใช้กระเป๋าสตางค์สุพิชยาราคาขนาดนี้ได้พวกนั้นคนเหล่านี้ท่านเหล่านี้เป็นคนที่ทำมาหากินแล้วมุ่งมั่นเพื่อจะร่ำจะรวยเพื่อจะมีความมั่นคงในชีวิต แล้วพอมีมากก็จะเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นได้ที่ราคาเป็นแบบนี้นี่คือเรื่องราวของกระเป๋าสตางค์สุพิชยากระเป๋าสตางค์สั่งรวยอ้าวหลังจากนี้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องอะไร อาจารย์จะพูดถึงเรื่องของใครที่มีที่มีทางมีบ้านมีรีสอร์ทมีคอนโดมีแฟลตอะไรก็แล้วแต่แล้วอยากจะขายไม่มีที่ลงไม่มีที่โฆษณาอาจารย์สร้างเพจมา ชื่อว่าบ้านที่ดินมหาเศรษฐีให้พวกเรา เอารูปไปลงราคาไปลงพิกัดภูมิศาสตร์ให้ชัดแอเรียเหล่านั้นเป็นยังไงนะ ลูกค้าหรือว่าคนที่อยากได้ที่เขาจะได้ติดต่อไม่ต้องโทรมาหาอาจารย์อาจารย์ไม่ใช่นายหน้าขายที่นะเพราะฉะนั้นเอารูปไปลงแล้วก็เอาเบอร์โทรติดต่อเอาให้ชัดไปคุยกันเองไม่ต้องเอาอะไรมาให้อาจารย์ไม่ต้องขายได้หนูจะให้ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับอาจารย์นะเพราะฉะนั้นไปทำมาหากินแล้วพอมีมากก็แบ่งปันสู่แผ่นดินไทย แผ่นดินของพวกเรานะพระมหากษัตริย์ทุกรุ่นทุกพระองค์สร้างแผ่นดินนี้ไว้ให้พวกเราและก็ลูกหลาน ทุกคนที่เป็นคนไทยทุกคนนี่แหละค่ะไม่ใช่ของใครเพราะพวกเรามาอยู่บนโลกนี้แค่ชั่วคราวเพราะฉะนั้นทำมาหากินให้ร่ำให้รวยแล้วส่งความอุดมสมบูรณ์ให้เด็กรุ่นต่อไปลูกหลานพวกเราที่ละค่ะอ้าวหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วอาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีทุกราศีมีแต่ความสุขความเจริญมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านสุขภาพแข็งแรงมีครอบครัวที่อบอุ่น